เนี่ย
เสียเล่าให้ฟังว่าไปจีบหญิง
ใช่ใช่
แล้วก็ จังหวะแยกย้ายออกมา
อ่า
ผู้ชายแฟนเขาแทงผู้หญิงตายห่า
อ่า
ใช่ใช่
อ่ะ
แล้วก็บอกเออแล้วก็บอกว่า
ใช่
ใช่เหรอ
อะไรวะ ใช่สิ
อ่า
ผมมันไม่ใช่อะไรนะเสี่ยรวยๆเหมือนเขานี่ ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้โห
อย่าจอ
สวัสดีครับ
เจอนั่งหลังเลยฮะ
สวัสดีครับ
ผมพะโบ YouTube ครับ
อย่า
เย้แย่โอ้ พระโบยูทูบ
อย่าโดเดี๋ยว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 แล้วเราจะวนยังไงต่อเนี่ย วนเล่นก่อนนะ
เป็นยังไงครับเนี่ยตัวเนี้ยคือบ้านใหม่รู้สึกไงบ้างครับ
อ่า
บ้านเดิมไม่ใช่บ้านใหม่
บ้าน
อ๋อบ้าน
เลย
เดิมบ้านเก่าบ้านเก่า
เดิมแต่แค่ย้ายกลับมาอยู่เหมือนเดิม
ใช่ย้ายกลับอยู่ที่เดิม
โอ้เสียง
สบายๆเลยตรงเนี้ย
อ่า
ดูผ่อนคลายเสียงไม่ตึงเครียดอะไรเลยนะตรงเนี้ย
เอาผ่อนคลายสิไม่ต้องไปนั่งขอยอดดาวยอดซับแล้วอ่ะ
เออใช่ แต่ของบอสมัน
มันเอาจริงๆ มันเขิน
มันมีอะไรเขียวๆนะหรือเขินป่ะ
ไม่ใช่มันเอาจริงๆพูดตรงๆจากใจนะ แม่งรู้สึกไม่ดี กูยังบอกกับทาง
ขึ้นนี่ไม่ได้ไหวถ้าก็บอสเป็นตำรวจอ่ะ
ทีมงานเขาเลยว่าแบบ พี่ ให้ผมไปนั่งขอดาวขอซับ กับน้องๆเขาเนี่ยบางทีผมก็รู้สึกเขินนะ
เออ อ่าอ่าอ่าอืม
อืมครับ
ถูกไหมมันแบบมันแปลกๆอ่ะ แต่พอไม่ถึงเราก็รู้อยู่ว่าสัญญาแม่งระบุไง พออย่างนี้ผมแม่งโคตรสบายใจเลย
อ่า
วันนี้ผมฟรีแชทพรุ่งนี้ผม ซับล้วนๆถึงจะเม้นได้
ซับทำยังไงทำไมช่องผมทำซับไม่ได้อ่ะ
ทำได้ดิพี่ตั๊ด
ผมทำไม่ได้ช่องผมมีแต่ Super Chat Super Sticker ทำ sub ไม่ได้อ่ะ
ทำได้พี่ตั๊ดมันต้องเข้าไปกดในช่องนี้
เออ
ช่องอะไร เดี๋ยวนะ
เอาเหรอ
ตั้งได้เลย
ผมทำซับไม่ได้ตอนเนี้ยใน
นี่ผมตั้งซับไว้ทั้งหมด5ช่อง5ช่อง
ค่ายแดง
เป็นญาติพาโบเนี่ย100
ตั้งราคาเหรอฮะ
แล้วก็ ตั้งราคาได้ด้วย
เอ้ยเข้ายังไงอะเข้าไงบอส
เป็นญาติก่อนนะญาติ
ญาติพาโบ
ห่างๆนี่100
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็
อ่าย่าอ่า
อ๋อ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 
พี่ชาย
เฮ้ย
นี่ได้เท่าไหร่วะจำไม่ได้มีพี่ มีเพื่อน แล้วก็เป็นพ่อได้สูงสุด
อ๋อนึกว่าโคตรเก่ง โอ
พ่อนี่ 15,000เลยนะ
้
พ่อเลยเหรอพ่อพาโบเหรอ
ฮะ
แล้วแม่งมีพ่อกูมาแล้ว1คนคือเสี่ยอ๊อดเม้นพิมพ์
เฮ้ย
เย้
มาแล้วให้มาแล้ว
ใช่เหรอ
โ
เมื่อ
เย้แค่
ห
กี้เนี้ย
อือหือ
นี่วันนี้ เดือนนี้กูว่ากูจะลางานเอไทม์ทั้งเดือนเลยเพราะแม่งได้เงินเดือนละ
เจ๊เค เฮ้ยทำ
ของจริงยังไงพี่ฐาน
เดี๋ยวไปค่อยถามด้วยมันต้องไปกดยังไงวะ
นี่เขามารันวันแรกนะตอนนี้เขากลับบ้าน
เดี๋ยวผมไปค่อยถาม ผมกดไม่ได้ โอ้โหตั้ง
กดได้พี่ตั๊ด
ได้มันตั้งตอนนี้เลยได้ไหมฮะผมอยากจะตั้งมานานแล้ว
เดี๋ยวบอกได้ไหม ตั้งตอนนี้ไม่ได้พี่ตั๊ดต้องออกไปก่อน
อ๋อ YouTube Studio
อ่าใช่ YouTube Studio
อ่า
เอาไงลงเลยไหมล่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร
นี่มาละ มีคุณวิวญาติห่างๆว้ายสวัสดีนะครับญาติห่างๆสวัสดีครับเห็นไหมเราจะมีการบูลลี่กันด้วย
<laughs> อ๋อ มันจะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้
แบ่งแยกชนชั้นแบ่งแยกชนชั้น
อ๋อมันขึ้นชื่อ
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่ญาติห่าง
อ๋อคนนี้เม้นมาปั๊บมันขึ้นชื่อว่าญาติห่างๆโอเค
ๆญาติห่างๆก็มีสิทธิ์เม้นได้แต่คือแบบ ก็ห่างๆอ่ะคือมันจะมาสั่งจะมาอะไรเราก็แบบว้ายเงี้ย
ก็
อ๋อเดียวนะถ้าจะเม้นต้องเป็นก่อน
ถูก
โอ้ว้าว
โอ้ยเกลียดเสียงตัวเนี้ยโอ้ว้าว
โอ้ว้าว สักพักพอกูทำไปไม่เม้นก็ได้กูดูอย่างเดียวเหงาแล้วคราวนี้กู โอ
ไม่เป็น้ไรเราก็คุยกับคนที่เขาไอ้นี่เราดิ
เออโอ้โห
ก็แค่นั้น
ผมตั้ง10 บาท20 บาทไปก่อนนะญาติห่างๆของบอสเท่าไหร่นะ
ญาติห่างๆ100
100
ใช
อ่าโอเคเออว่ะ
่
อืม น่าสนใจละ แต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นเดี๋ยวผมต้องอาจจะแบบไม่ต้องทางฟ้าแล้วอะ ต้องโยกมาอย่างนี้หมดเลย ปิดก่อน นี่บอสอยู่ในเวรใช่ไหมฮะ
อยู่แต่ไปได้ผมสบาย
จกอะนะ <laughs> ได้เหรอ
ๆจกปูนเลยเหรอฮะ
พี่
จก
จกไม่ได้จกไม่ได้
จกไม่ได้ใช่อะสิเมื่อกี้ผมวน
งั้นก็เดี๋ยวไปออกเวรก่อนออกเวรก่อนเอ้ยออกเวรก็ไม่ได้ที่ตำรวจ
พี่ แล้ว
<laughs>
เมื่อวานพี่ไปไหนเมื่อวานเสียมาอุ้ย
ขับเล่นได้ อ่า
เมื่อวานตอนเสียมากูร่วงนี่เป็นภูมิแพ้นี่เพิ่งจะดีขึ้นเนี่ย
อ๋
อ๋อ
ดูเสียงดิ
อ
การดีขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ
ดีขึ้นละดีขึ้นละ
ใคร
อืม
ขับรถเล่น เกิน โอ้เมื่อวานเสียมาเสียหนักมากเสียของแท้เลยอะเสียแบบ
เออนั่ง
ใช่ ของจริงอะของแท
เสียทรัพย์เสีย
ของแท้
้
จะเอากาชงกา
เลยเหรอ
ของแท
ชาเจอ้น้องอะไรนะเนี่ย
เลย น้องเนจิเอ๊ะโมจิอะไรสักอย่าง
เจอน้อง โมจิเข้าไป
เสีย
อะไรจิจิเนี่ย
เสียเล่าให้ฟังว่าไปจีบหญิง
ใช่ใช่ใช่
อ่า
แล้วก็ จังหวะแยกย้ายออกมา
อ่า
ผู้ชายแฟนเขาแทงผู้หญิงตายห่า
อ่า
<laughs> ใช่ใช่
อ่ะ
แล้วก็บอกเออแล้วก็บอกว่า
ใช่
ใช่เหรอ
แล้วก็บอกว่าอะไรวะ ใช่สิ
อ่า
ผมมันไม่ใช่อะไรนะเสี่ยรวยๆเหมือนเขานี่ ไอ้เหี้ยแม่งแทงเขาตายห่าเลย
เย้แค่
<laughs> ใช
ชาปาดคอเหรอ
่ ไม่เพราะตอนแรกเสียไปขอเสียงโตเขาอะ
ชา
แล้วเสียกดไป100,000ให้เขาอะตอนแรกนึกว่าได้เท่าไหร่ครับ100,000คราวนี้โตไม่พักเลย
จริงป่ะ
เสียก็เลยไปกด่ในช่องเขาเลย10กิฟต์
ใช
หนักเข้าไปอีกหลังๆจะไปกาชาอะไรไม่รู้แล้วเสียบอกจะเอากี่ลูกแล้วลูก
โอ้
เสียก็เริ่มขอดูลูกคราวนี้ไปกันใหญ่เลย
ไอ้เหี้ยใครแม่งมาเล่นเสี่ยกูเดี๋ยวมึงโดนไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนแตะเสี่ยกูไม่ได้ตอนนี้นี่คือพ่อกูแล้วตอนนี้
เออ <laughs> โอ้ โอเคโอ้
เอ้ยพ่อองค์พ่อ
โอ้
เดี๋ยวกูจะตามล่าไอ้ตัวที่แม่งด่าเสี่ยเดี๋ยวก่อน
เออ ไม่มีใครด่าเสียนะมีอ๋อไอ้ตัวนั้นเหรอ
ไอตัวที่แทงแฟนตัวเองอะแล้วพูดถึงเสี่ย
โอ้โห เหมือนเขาไม่ได้ด่านะเขาชมว่ารวยหรือเปล่าฮะหรือเปล่านะ
ไอ้เหี้ยแก๊งไหนเดี๋ยวกูเล่นแม่งทั้งแก๊งเลยเดี๋ยวก่อน
จ๋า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 
เฮ้ย